สวัสดีครับทุกคนนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนนะครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงคืนที่ 9,045 แล้วทุกคนนะครับก็ดีใจด้วยนะครับ yeah <laughs> ก็ดีใจกับพี่หน่อยแล้วกันทุกคนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์พี่นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อมุ่งสู่คืนที่ 10,000 นั่นเองทุกคนนะครับเป้าหมายของพี่นะครับจาก 10,000 ปุ๊บหวังว่ามันจะขึ้น 15,000 นะครับถ้าพี่ทนได้นะก็จะไปสู่ที่ 15,000 ต่อก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากทุกคนก็มีคำถามเข้ามาพี่ครับพี่หาเหล็กยังไงนะครับหาเหล็กยังไงคือแบบเพิ่งเล่นไปแค่ 20-30 วันเองนะครับทำไมมีเหล็กเป็นร้อยเลยทำไมมีไม้ 200-300 อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณว่าหาเหล็กหาไม้ยังไงให้ได้เร็วๆถูกต้องไหมล่ะเดี๋ยววิธีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการหาเหล็กหาไม้ยังไงให้ได้เร็วๆนั่นเองทุกคนนะครับอันดับแรกเลยทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับนี่ตัวนี้นะครับพี่ได้แบ่งแผนที่ออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนเป็นโซนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวสังเกตดูนะฮะสำหรับ พื้นที่ตรงนี้นะครับที่เป็นสีแดงแล้วกันอ่ะก็คือแคมป์ไฟของเราพี่ตีเป็นแคมป์ไฟของเรานะครับส่วนไอ้พวกพื้นที่สีเหลือง แบบนี้นะครับ พี่ตีเป็น โซนเลเวล1เลเวล1กับเลเวล2แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมันก็สามารถแบ่งได้ทุกคนอ่ะเนี่ยโซนเลเวล1เลเวล2นะครับสมมุตินะครับ อ่ะประมาณนี้อ่ะพี่ก็จะแบ่ง อันนี้ก็น่าจะอยู่เลเวล1ตรงนี้นะครับเลเวล2ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณนั้นนะแล้วก็อันนี้คือโซนเลเวล3เลยทุกคนนี่ตรงนี้คือโซนเลเวล3ก็คือไอ้พวกรอบนอกตรงนี้นะครับพอเข้าใจอยู่ใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกรอบนอกตรงนี้นะครับไอ้พวกรอบนอกเนี่ยคือโซนเลเวล3ทุกคนเหล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตหรือว่าเป็นสังกะสีนะครับมันจะอยู่โซนเลเวล1 2นะครับก็คือโซนสีเหลืองนะครับ ส่วนไอ้พวกที่พี่ ทำเป็นโซนสีแดงหรือว่าสีเลือดหมูเอาไว้เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับมันจะเป็นโซนเครื่องยนต์นะครับไอ้พวกเหล็กไอ้พวกล้อรถจะมีเยอะจะอยู่เยอะในแถบนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะมีพวกหมีกับหมาป่าตาแดงเยอะนะครับโซนนี้แต่ส่วนมากมันจะเป็นหมีนะครับยิ่งอยู่โซนเขตแดงๆตรงนี้นะครับเนี่ย ยิ่งอันตรายทุกคนไม่ว่าจะเป็นกล่องแดงหรือกล่องทองนะครับก็สามารถหาได้จากโซนพวกนี้นะครับ ส่วนโซนสีเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็นพวกกล่องไม้ธรรมดานะครับแล้วก็ กล่องโกก็มีบ้างประปรายนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการแบ่งโซนของพี่นะครับก็ ให้เห็นมุมมองแบบว่าชัดเจนแล้วกันนะครับอ่ะปิดไปจังหวะนี้เดี๋ยวเราหยิบเลื่อยก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเรามาสาธิตนะครับวิธีการหาไม้ก่อนแล้วกันนะครับว่าหายังไงให้ได้เร็วๆนะครับแล้วก็ตอนนี้คือแบบ โหแม่งเยอะมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันทุกคนมันเยอะเกินนะครับมันขัดขวางทางเดินของเรานะฮะเยอะเกินคือพลาดไม่ได้เลยนะระวังด้วยนะครับถ้าใครกองไว้แบบนี้นะครับอย่าพลาดเข้าใกล้มันเลยนะฮะถ้าเราพลาดไปโดนตัวหน้าไม้เนี่ยคือแบบเราตุยเลยนะคือแบบชีวิตนี่คือแบบดิ้นเลยนะเพราะว่าพี่พลาดไปแล้วรอบนึงพลาดตอน9เกือบ9ตอน 9,000 คืนนี่แหละคือแบบว่า พลาดไปใกล้มันนะครับโดนหน้าไม้ยิงแบบมันมาแบบตับเดียวเลยทุกคนเลือดเต็มหลอดเนี่ยหายไปเลยนะครับคือแบบโชคดีที่ว่าเราเปิดเครื่องชุบชีวิตเอาไว้นะครับไม่งั้นเรียบร้อยนะครับนั่งเศร้าเลยนะครับเล่นไม่ถึง 10,000 10,000 คืนทุกคน อันดับแรกเลยนะครับ basic เลยทุกคนวิธีการหาไม้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เล่นอาชีพคนตัดไม้นะครับก็ต้องมีขวานถูกต้องไหม เป็นขวานสีเหลืองดำใช่ไหมขวานเลเวล2แล้วก็เป็นขวานแดงนะครับแล้วก็ดีสุดก็คือเลื่อยตัวนี้ทุกคนนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติว่าเพื่อนๆแบบเพิ่งเริ่มเล่นแล้วกันแบบเพิ่งเริ่มเล่นอยากได้ไม้ไวๆใช่ไหม เพื่อนๆก็ต้องแบบว่าตัดไม้นะครับพอเราตัดไม้เสร็จใช่ไหมสิ่งที่เราจะได้มานะครับก็คือกิ่งไม้ตัวนี้เว้ยทุกคนไม่ว่าจะตัดไม้ต้นไหนนะครับมันจะให้กิ่งไม้มาตลอดนะครับมันจะให้กิ่งไม้มาตลอดนะครับมันจะมีบางต้นที่ว่าไม่ให้มาทุกคนนะครับก็เก็บไปนะครับแล้วก็เก็บกิ่งไม้พวกนี้แหละนะครับไปปลูกไว้ที่ฐานนะครับเก็บกิ่งไม้พวกนี้ไปปลูกไว้ที่ฐานเยอะๆนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยเอากิ่งไม้มาปลูกไว้ที่ฐานแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยฐานกับกองไฟมันใกล้กันถูกต้องไหมเราก็ตัดกิ่งไม้ที่เราปลูกไว้ที่ฐานเยอะๆนะครับเอาไปใส่เครื่องย่อยเว้ยทุกคนนะครับมันดีกว่าเราอ่ะวิ่งออกไปข้างนอกไกลๆเพื่อที่จะไปตัดไม้แล้วก็แบกกลับมาไว้ที่ฐานมันไวกว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมเก็บกิ่งไม้มาด้วยทุกคนนะครับกิ่งไม้ตัวนี้นะครับเอามาปลูกไว้ที่ฐานนั่นเองคือแบบว่าฟาร์มไม้อ่ะฟาร์มง่ายมากทุกคนนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูเหล็กกันบ้างนะครับอย่างที่บอกตามที่แบ่งโซนเอาไว้นะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปในโซนเลเวล3เลยทุกคนนะครับก็คือโซนแถบหมีนั่นเองนะครับอ่ะ ตอนนี้เห็นไหมก็เห็นวิทยุแล้วเห็นไหมไอตัวนี้นะครับให้น็อต2อันทุกคนแล้วก็ ถ้าเราเข้าไปลึกกว่านี้นะครับก็อาจจะโชคดีนะครับสังเกตนะครับพื้นหญ้าเห็นไหมพื้นหญ้าสีมันจะซีดทุกคน คือพื้นหญ้าแบบนี้มันเปลี่ยนแล้วนะครับอ่ะเห็นไหมเห็นสีพื้นหญ้าไหมทุกคน นะครับสังเกตเลยนี่คือเรามาเข้ามาแถบโซนหมีแล้วนะครับอ่ะก็สามารถเจอถังน้ำมันแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆฟาร์มดีๆเนี่ยวิ่งเจอดีๆแบบโชคดีๆนะครับก็สามารถเจอเหล็กได้นะครับระวังกับดักด้วยแล้วกันทุกคน นะครับเห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็นโซนหมีทั้งนั้นเลยนะครับนี่โซนหมีเห็นปะ โซนพวกนี้แหละครับถ้าแบบว่าโชคดีๆหน่อยดวงดีๆหน่อยก็จะเจอพวกเหล็กอุ๊ยกับดัก ก็จะเจอพวกเหล็กที่เป็นเครื่องยนต์ทุกคนนะครับนี่แบบนี้เห็นปะ มีกล่องด้วยนะครับอ่ะลองเปิด กล่องทองดูดินะครับ ดูดิว่าจะได้อะไรนะครับตอนนี้เราไม่ค่อยอยากได้อะไรแล้วเพราะว่าของเราฟูลแล้วนะครับโอเคเป็นเพชรนะครับ นี่ฮะเป็นล้อรถเห็นไหม เราสามารถเจอได้นะครับ นั่นนะครับเห็นเหล็กไหมทุกคนเห็นเหล็กไหมนี่ครับนี่คือเหล็กนะครับนี่เครื่องยนต์นะครับมันให้4น็อตเลยอุ๊ยหมี หมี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  โอ้โอ้หมีหมีโอ้หมีโอ้ใจเย็นพี่ชาย โอ้โอ้โอ้ข้าวก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนนะครับมันต้องกินข้าวผ่านธูปอยู่แล้ว <laughs> อ่ะก็อยู่ในเขตโซนหมีเห็นไหมทุกคนในโซนเลเวล3นะครับรอบนอกนั่นเองนะครับก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็เรามีโอกาสจะเจอพวกชนเผ่าแบบนี้ด้วยทุกคนนะครับนี่พวกชนเผ่าไอ้นี่คือมาฟาร์มแล้วนะครับอุ้ย ได้เพชรแดงว่ะโอเคถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีล้อด้วยเห็นไหมทุกคน นะครับยิ่งเราออกมาไกลเนี่ยเราก็จะยิ่งหาเหล็กง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะครับทุกคนอุ้ยกับดักเห็นไหม คือเราต้องมองพื้นดีๆด้วยนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่มีเหล็กเยอะนะครับก็คือพื้นที่แถบหิมะตกนั่นเองนะครับไอโซนหิมะพวกนี้นะครับก็มีเหล็กเยอะเหมือนกันทุกคนนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเก็บได้นะครับส่วนมากก็จะเป็นพวก ล้อรถนะครับล้อรถแล้วก็ไอเนี่ยไอเขาเรียกอะไรวะเหมือนเครื่องซักผ้านะครับให้น็อตต้อง4ตัวเนี่ยทุกคนนะครับเนี่ยในแถบโซนหิมะนะครับให้น็อตเยอะมากนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาเก็บนะครับแล้วก็พวกในถ้ำหมีเนี่ย นะครับของเยอะมากนะครับแต่ก็ระวังอันตรายที่มากับไอ้พวกนี้ด้วยแล้วกันเห็นไหมพี่ยังฟาร์มไม่หมดเลยนะครับ เนี่ยยังฟาร์มไม่หมดเลยทุกคนถ้าสังเกตดูดีๆเห็นไหมนู่นนู่นนู่นเห็นไหมอู้แต่มันเยอะเกินว่ะก็เลยแบบว่าปล่อยมันไปนะครับยังไม่อยากเข้ามาฟาร์มเพราะว่าตอนนี้นะครับของพี่แม่ง full หมดแล้วไงไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะครับไอหมีนี่แม่งตามดียังวะ และอีกพื้นที่นะครับที่เราสามารถจะได้รับเหล็กนะครับก็คือตัว dungeon นั่นเองทุกคนเมื่อเราทำการเคลียร์ dungeon เสร็จนะครับห้องสุดท้ายเราจะได้เปิดกล่องแดงด้วยนะทุกคนได้ทั้งเปิดกล่องแดงแล้วก็ได้ทั้งเหล็กนะครับใน dungeon นะครับและอีกที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถหาน็อตได้แล้วก็มันจะมี bandage ด้วยทุกคนก็คือไอตัวผ้าพันแผลตรงนี้นะครับก็คือตัวโรงพยาบาลนั่นเองทุกคนนะครับพอเราเปิดประตูเข้าไปเนี่ย ให้เดินไปหลังเคาน์เตอร์ก่อนนะครับเราจะเจอกับเก้าอี้ถ้าโชคดีก็จะเจอ2ตัวนะครับแต่ถ้าแบบโชคร้ายนิดนึงก็จะเจอตัวเดียวมันให้น็อต3ชิ้นนะครับต่อเก้าอี้1ตัวแล้วก็เดินไปข้างหลังนะครับอาจโชคดีจะได้เจอกับพวก bandage อีกนะครับประมาณนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับสำหรับวิธีการหาไม้แล้วก็หาน็อตนะครับก็ อย่างที่บอกเลยทุกคนนะครับยิ่งออกไปไกลเนี่ยมันก็ยิ่งจะเจอน็อตนะครับที่เป็นตัวเครื่องยนต์แล้วก็ ไอตัวล้อรถนะครับก็ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ครับ ไอตัวเครื่องยนต์เนี่ยเราได้4น็อตเลยนะครับไอตัวนี้ก็ได้4น็อตเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็ล้อรถเนี่ย3น็อตนะครับอ่ะพอเราออกไปโซนพวกเนี้ยนะครับออกไปโซนไกลๆเนี่ยเราจะเจอพวกนี้ซะมากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับแค่นี้เราก็ได้เหล็กมาใช้แบบไม่ยากแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับมีใจกดแชร์ให้นิดนึงนะครับเผื่อมันจะ แชร์ไปหากับผู้เล่นใหม่ๆนะครับที่กำลังหาข้อมูลตรงนี้อยู่ด้วยละกันทุกคนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ